สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พบพิรุธเพิ่มตอนเคลื่อนศพแตงโม เกิดอะไรขึ้น แอนนาบอกเอง พบพิรุธมีสายโทรเข้าตอนเคลื่อนศพแตงโม จากกรณีคณะกรรมการผ่าชันสูตรศพแตงโมนิดารอบสองแถลงชี้แจงข้อมูลบางส่วน โดยหมอพรทิพย์ระบุ ขอย้ำว่าผู้ตายยังครบ แม้มีสิ่งที่หายอย่างที่ครอบฟัน ซึ่งไม่มีผลอะไร นอกจากนี้ไม่มีรอยช้ำ ศีรษะไม่แตก ไม่มีบาดแผล ส่วนที่คอไม่มีร่องรอย ตรงนี้ตาไม่มีจุดเลือดออก จึงไม่เกี่ยวกับการขาดอากาศหายใจ ขณะที่บาดแผลตรงขาเห็นความชัด มีลักษณะเฉพาะที่น่าจะหาได้ว่าเกิดจากอะไร จึงต้องให้พนักงานสอบสวนคุยกับคุณหมอของคณะกรรมการชุดนี้และนิติเวช ส่วนกระเพาะปัสสาวะผู้ตายดูจากรูปถ่าย มันไม่ได้เต็ม แต่บอกอะไรทันทีไม่ได้ เพราะศพมีลักษณะเน่า ซึ่งการชันสูตรในครั้งที่หนึ่ง สถาบันนิติเวชตรวจอย่างละเอียดครบถ้วน แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอุบัติเหตุจริงหรือไม่ ล่าสุดแอนนาเพื่อนสนิทแตงโม เผยทางเพจส่วนตัวว่า วันแรกที่พบโม เราขับรถจะไปที่นิติเวชธรรมศาสตร์ แต่พอไปได้ครึ่งทาง มีคนโทรมา เปลี่ยนเป็นขับรถไปส่งที่นิติโรงพยาบาลตำรวจ อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยอีกข้อ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ